กับผมในนามของศูนย์คุณธรรมและองค์กรภาคีเครือข่ายมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานตลาดนัดความดีเชื่อมโยงกับเครือข่ายทางสังคมภายใต้แนวคิดโชว์แชร์เชื่อมแหล่งเรียนรู้ชุมชนคุณธรรมสังคมต้นแบบในวันนี้ การจัดงานตลาดนัดความดีเชื่อมโยงกับเครือข่ายทางสังคมภายใต้แนวคิดโชว์แชร์เชื่อม แหล่งเรียนรู้ชุมชนคุณธรรมต้นแบบครั้งนี้ถือว่ามีความสำคัญ และสนับสนุนให้เกิดการเชื่อมโยงชุมชนคุณธรรมและเครือข่าย สังคมทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนคุณธรรมระดับพื้นที่ มุ่งสู่การเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนและสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติทางด้านคุณธรรม พอเพียงวินัยสุจริตจิตสาธารณะและกตัญญู รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการพัฒนาศักยภาพ แหล่งเรียนรู้ชุมชนคุณธรรมต้นแบบ และนวัตกรจิตอาสา นำนวัตกรรมสู่ชุมชนตอบแทนสังคมและเชื่อมโยงในการทำงานร่วมกันระหว่างสมาชิกของแต่ละเครือข่ายอย่างเป็นรูปธรรม ถึงเวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานตลาดนัดความดีเชื่อมโยงกับเครือข่ายทางสังคมณ บัดนี้ครับ
เราร่วมทำพิธีเปิดร่วมกันด้วยการนับถอยหลังครับนับ 5 4 3 2 1 สัมผัสเลยครับ เสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดนะครับ ตลาดนัดความดีนะครับ เชื่อมโยงเครือข่ายทางสังคมโชว์แชร์เชื่อมแหล่งเรียนรู้ชุมชนคุณธรรมต้นแบบ เป็นการเปิดงานที่มีส่วนร่วมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อยู่บนเวทีนะครับ
เชิญท่านนายกอ้วนครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านนายกกฤตภพเฉยฉ่ำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำครับเชิญท่านนายกครับ
ครับก็นมัสการพระคุณเจ้าผู้นำชุมชนนะครับผู้เข้าร่วมประชุม สัมมนาทุกท่านครับ ผมมาผิดเวทีหรือเปล่าเนี่ย อาจารย์เบน ผมดีใจนะผมดีใจมากเลยที่ได้ฟังพวกพี่ๆป้าๆน้องๆคุยกันมาเนี่ย
ครับ
ในภาพผมเนี่ยที่ผมก็เชิญอาจารย์เบนเชิญผมมาวันนี้เนี่ย คือเรื่องราวที่เราเล่ากันมาเนี่ยนะครับแต่ละชุมชนมีของดีแต่ละเรื่องราวที่ปรากฏได้ฟังเนี่ย แต่ผมเนี่ยบริหารจัดการภาพใหญ่คือภาพตำบล ภาพอบต.
นั้นหลักในการบริหารจัดการธรรมาภิบาล หรือบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยทับน้ำก็ได้รางวัลติดต่อกันมาหลายงวดมากนะ6 งวดละมันมีหลักธรรมาภิบาลอยู่ก็มีหลักคุณธรรมอยู่ใน6เรื่องนั้นนะครับนั้นรางวัลต่างๆและแต่ละกลุ่มแต่ละหมู่บ้านเนี่ย ทับน้ำเองก็แทบว่าได้มาหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นผมกำลังจะเรียนที่ประชุมแบบนี้นะครับ เราจะทำยังไงให้คุณธรรมเนี่ยที่พวกเราสร้างกันมาเนี่ย มันเกิดจากคนทุกๆคนในหมู่บ้าน ที่บ้านมี 5,000 คน นะครับ การอยู่เป็นกลุ่มเริ่มจากวัดเริ่มจากกลุ่มต่างๆเนี่ยอันนี้ถือว่าดีเยี่ยมแล้วนะผมยอมรับนับถือแล้วว่าสิ่งที่พวกท่านสร้างกันมาเนี่ยเยี่ยมที่สุดเลยแต่ในนามทับน้ำเองเนี่ยผมกำลังมองแบบนี้นะครับ ว่าพี่น้องผมเนี่ยประชาชนผม 5,000 คนเนี่ยจะทำให้ไงทำอย่างไรเนี่ยให้ใจเขาเนี่ย นะมีคุณธรรมรู้จักชั่วผิดชอบชั่วดีทั้งหลายเนี่ยอันนั้นคือการนำพาบ้านเมืองไปในภาพใหญ่ เป็นระดับอบต.เป็นระดับหมู่บ้านตำบล แล้วก็วันนี้ที่มาเวทีวันนี้นะท่านหมอเดลก็พูดไว้ว่า มันจะปลุกขึ้นมาจากใจคนแบบไหน เป็นภาพใหญ่ๆนะครับ เป็นภาพโดยรวมของพี่น้องประชาชนนะผมเชื่อว่าถ้าเราปลุก จิตสำนึกด้านคุณธรรมจริยธรรมของพี่น้องประชาชนเราขึ้นมาได้เนี่ย บ้านเมืองจะบริหารจัดการง่ายมาก
อืม
จะง่ายมากครับ
อืม
รวมทั้งภาพเล็กๆระดับตำบลหมู่บ้านเนี่ยมันก็ไปถึงภาพระดับจังหวัดอำเภอไปสู่ประเทศไทย
อืม
ผมก็จะใช้คำพูดว่า คุณธรรมในคำจุดโลกครับ
อืม
ก็ยินดีกับ ผู้นำเครือข่าย นะยินดีมากเลยที่ผมเองตัวผมเองเนี่ย ก็คือระดับผู้นำในเครือข่ายในหมู่บ้านตำบลก็มีนะครับซึ่งเราก็สร้างกันมาหลายกลุ่มหลายก้อนมากแล้ว นะครับแต่ทีนี้เราจะรวมพลังยังไงในเวทีแห่งนี้
อืม
เพื่อจะนำคุณธรรมด้านนี้ไปสามารถสร้างความเจริญเติบโตให้กับประเทศชาติได้ขอบคุณครับ
อืมขอบคุณครับท่านนายกอ้วนครับท่านนายกกฤตภพเฉื่อยฉ่ำนายกการบริหารส่วนตำบลทับน้ำครับ
สโลแกนของทางศูนย์คุณธรรมนะครับ คุณธรรมสัมผัสได้ ผมลงไปสัมผัสทุกพื้นที่ ผมเห็นกระบวนการทำงานนะครับ
อืม
ไปช่วยพี่น้องดีไซน์กิจกรรมในแต่ละพื้นที่ด้วยการให้แนวคิดกรอบคิดในเรื่องของคุณธรรมนะครับ พอเพียงสุจริตจิตอาสากตัญญู พี่น้องทุกชุมชนก็คิดกิจกรรมของเขาเอง ซึ่งมีความหลากหลายหลากหลายมิติทั้งทางวัฒนธรรม การกินผลิตภัณฑ์นะครับ ทุกสิ่งอย่าง
อืม
ดังนั้นเราจะเห็นว่า พี่น้องที่พูดในวันนี้นะครับไม่ได้เตรียมกันมาก่อนอะไรเลย ก็คือสิ่งที่พี่ น้องชุมชนเขาทำกันอยู่แล้ว
อืม
นั่นคือสโลแกนนี้ว่าคุณธรรม สัมผัสได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับอยากจะเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านสาธุการแด่พระคุณเจ้าที่กรุณารับนิมนต์มาเป็นวิทยากรสาธุและปรบมือให้กำลังใจวิทยากรและพวกเราทุกคนครับที่วันนี้มาในงานตลาดนัดคุณธรรมนะครับเรื่องของความดีทำได้กินได้แล้วก็ขยายผลได้อย่างต่อเนื่องเราเชื่อเหลือเกินว่าแหล่งเรียนรู้คุณธรรมจะได้รับการขยายอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับเสียดายจริงๆครับเวลาของในการจัดงานวันนี้หมดลงเพียงแค่นี้เราคงจะต้องจากลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้